ตอนนี้คือ จริงๆ ตอนนี้คืออยากได้กาแฟอีกแก้วมากเลยค่ะทุกคน ก็คือกำลังคิดอยู่ว่าจะกดดีไหม ไม่ดีกว่าค่ะ เราไปเอาแค่โซดาพอ สวัสดีค่ะทุกคนกลับมาเจอกับเอินอีกแล้วนะคะ ก็อาทิตย์นี้นะคะเดี๋ยวเอินจะพาไปดูวิดีโอ Q and A นะคะก็คือแบบ welcome to another episode of Q and A นะคะ ก็จริงๆแล้วถ้าใครที่เพิ่งมาตามช่องเอินเอิงเนี่ยก็อาจจะไม่เคยดูวิดีโอ Q and A ของเอินเลยใช่ไหมแต่ว่าถ้าใครที่ตามช่องเอินมาตั้งแต่แบบ สอง ปีที่แล้วหรือปีที่แล้วหรืออะไรเงี้ยหรือก่อนหน้านั้นอีกนะคะ ก็จะเห็นว่าเออเอินมีทำวิดีโอ Q and A ไว้นะคะ แล้วก็มีทำวิดีโอแบบพวก fifty facts about me ด้วยนะคะ ก็สามารถตามไปเช็คได้เดี๋ยวเอินจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ข้างบนนะคะ ถ้าใครอยากย้อนไปดูเนาะ ก็จริงๆแล้วเนี่ยมันจะมีอยู่ช่วง period หนึ่งของช่องเอินเอิงนะคะ ที่แบบเราทำวิดีโอ Q and A อะบ่อยมาก น่าจะแบบทุกๆ หก เดือนมั้ง เพราะเอินต้องการแบบคอยอัปเดตอะไรอย่างงี้กับทุกคนว่าเอออะไรมันไปถึงไหนแล้ว หรือแบบระหว่าง หก เดือนที่เราไม่ได้ทำวิดีโอนะคะ คือมีใครมีคำถามสงสัยหรืออยากรู้อะไรเกี่ยวกับเอินเอิงไหมก็สามารถถามมาได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมก็คือหลังจากที่ไม่ได้ทำมานานเอินก็ตัดสินใจว่าอ่ะมันถึงเวลาแล้วล่ะที่เราจะมาทำ Q and A กันอีกรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็รอบนี้เนี่ยโชคดีว่ามันกำลังมีสิ่งหนึ่งที่ฮิตมากๆใน Instagram ก็คือเป็นการถามคำถามแบบไม่ระบุผู้ถามนั่นเองทุกคน ก็เอินได้ดาวน์โหลดแอปมาเล่นนะคะ แล้วก็มีถามลงไปใน ไอ จี Story เนอะแล้วก็เอินลงประมาณแบบ สองสาม รอบเลยแหละ เพราะเอินอะแบบจริงๆก็ได้รับคำถามมาพอสมควรนะคะ ทุกคนก็เยอะแหละ แต่ว่าเอินกลัวมันตกหล่นค่ะ ก็พยายามจะแบบว่าเก็บให้ได้ครบนะ เผื่อใครยังมีคำถามอะไรอยู่เอินก็ลงประมาณ สองสาม รอบนะคะ ถ้าทุกคนใคร follow ไอ จี เอินอยู่ก็จะเห็นว่าเอินลง ไอ จี Story ค่อนข้างหลายรอบเนาะ เป็นลิงก์ให้กดเข้าไปถามคำถามอะไรเงี้ย ก็เดี๋ยววันนี้นะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเดี๋ยวเราไปเริ่มคำถามแรกกันเลยทุกคน อืม ก่อนจะเริ่มนะคะ อันนี้เป็นข้อความหรือว่าคำถามที่เอิญได้รับนะคะ จากที่เพื่อนๆส่งมาให้นะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับคำถาม เดี๋ยวเอิญจะค่อยๆทยอยตอบนะคะ เท่าที่จะตอบไหวแล้วก็เท่าที่จะเก็บครบไม่นานเกินไปสำหรับคลิปนี้นะคะ ทุกคนค่ะคำถามแรกเลยนะคะคำถามแรกเนี่ยถามเอิญมาว่า อยากรู้ว่าทำไมเอินเอิงถึงเลือกใช้ชีวิตแบบนี้ จากที่เราดู vlog ของเอินเอิงอะเราดูเป็นคนเรียบง่ายมากๆ ขยันมากๆ แล้วก็เวลาเราขี้เกียจจะชอบดู vlog ของเอินเอิงมากอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะ ทุกคนเอิญไม่ได้เป็นคนขยันขนาดนั้น คือในใน vlog เนี่ยเวลาที่เอิญถ่ายทุกคนดูมันก็จะเป็นช่วงที่เอิญมีอะไรทำถูกไหมคะ แล้วก็ช่วงที่เราไม่มีอะไรทำเนี่ยเราก็ไม่ได้ถ่ายเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนช่วงที่เราหายไปก็คือเป็นช่วงที่เราไปขี้เกียจเหมือนกับเอ่อทุกๆคนนั่นแหละทุกคนคือเราไม่ได้ขยันตลอดเวลานะคะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่เราพยายามจะบอกตัวเองก็คือ เราต้องรู้ว่าหน้าที่เราคืออะไรนะคะก็คืออย่างเอิญเนี้ยตอนนี้เอิญเป็นนักศึกษาใช่ปะสิ่งหนึ่งสิ่งแรก ๆที่เอิญจะต้องโฟกัสให้กับชีวิตตัวเองตอนเนี้ยก็คือพยายามจะตั้งใจเรียนนะคะ แบบมหาลัยเงี้ยเออเหลืออีกปีนึงเรียนจบเอิญก็พยายามจะแบบเออรู้หน้าที่ของตัวเองว่าเออเราบินไปอังกฤษนะ เราไปเรียนนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยอะไรที่มันทำ distract เราหรือว่าทำให้เราไขว้เขวหรืออะไรที่ทำแล้วมันไม่เกิดประโยชน์อะทุกคน ก็คือไม่ต้องไปโฟกัสแล้วก็ไม่ต้องไปทำมันนะคะทุกคน อืมก็คือพยายามจะ balance ชีวิตอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยทุกคน แล้วก็ส่วนที่ถามว่า ทำไมถึงแบบดูเรียบง่ายใช่ไหมต้องบอกก่อนว่าจริงๆแล้วตั้งแต่เอิญย้ายมาอยู่ประเทศสวีเดนเนี่ยก็คือเหมือนแบบเอาจริงๆประเทศมันเรียบง่ายทุกคนประเทศสวีเดนเป็นประเทศที่เรียบง่ายมากทุกคนแบบตื่นเช้าออกกำลังกายไปทำงานกลับมาเสาร์อาทิตย์ก็ไปสวนสาธารณะ hang out นั่งคาเฟ่อะไรเงี้ยคือชีวิตมันเป็นอะไรที่ simple แต่ happy อะทุกคนนึกออกปะคือเพราะฉะนั้นเนี่ยมันเป็นชีวิตที่ไม่ต้องเจอความวุ่นวายไม่ต้องอะไรแล้วเหมือนเอิญก็ค่อยๆ absorb ความเป็นแบบความเป็น culture ของคนสวีเดนไปโดยไม่รู้ตัวนะคือคือทุกอย่างเอิญแบบตื่นเช้ามากินข้าวไปทำงานกลับบ้านมานั่งดูซีรีส์ enjoy กับชีวิตประจำวันของตัวเองอะไรเงี้ยทุกคนนึกออกปะหรือไม่ก็แบบลองเอิญก็จะเป็นคนที่แบบมีความสุขกับอะไรเล็กๆแบบง่ายๆอ่ะไม่ต้องทำอะไรให้มัน grand มากอะไรเงี้ยทุกคนเอออาจจะเป็นนิสัยเอิญเองด้วยก็ได้คือเหมือนแบบเอิญแค่แบบกลับบ้านมาแล้ววันนั้นอากาศร้อนมากๆสมมติแล้วแบบเอิญวิ่งเข้าห้องน้ำไปอาบน้ำนะอาบน้ำเย็นเจี๊ยบเลยแล้วก็วิ่งออกมาตากพัดลมก็น่าความสุขเอิญแล้วคือแบบสบายตัวแล้วเออสบายใจแล้วคือเหมือนแบบความสุขสำหรับเอิญมันอาจจะแบบหาง่ายก็ได้ทุกคนมันก็เลยเหมือนไม่ต้องการอะไรที่มันแบบหวือหวาหรือว่าแบบฟู่ฟ้าอะไรเพื่อที่จะมาให้ชีวิตรู้สึก complete อะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยดูแบบกิจวัตรประจำวันที่ทุกคนมองว่ามันธรรมดาธรรมดาสำหรับเอิญบางทีมันก็เป็นอะไรที่แบบเออเรามีความสุขจากการทำอะไรอย่างนั้นมันก็เลยดูเรียบง่ายมั้งคะคิดว่านะอืมน้องพูดสวีเดนได้ไหม แล้วตอนนี้ได้สัญชาติสวีเดนไหมคะ ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าสวีเดนเนี่ยภาษา official ของประเทศนี้คือ Swedish เนาะ ก็คือ Swedish เนี่ยเป็นภาษาที่คนที่นี่ใช้กันเป็นหลัก แล้วก็คือถ้าเดินไปไหนเนี่ยก็จะเป็นแบบ ก็จะเห็นแต่ภาษา Swedish official language เขาคือ Swedish เนาะ คนที่นี่ก็ใช้ภาษา Swedish หมด ตอนนี้เอิญต้องบอกก่อนว่าเอิญนะไม่ได้ภาษา Swedish เลย เพราะว่าถ้าใครตามมาตั้งแต่แรกก็อย่างที่บอกจะรู้ว่าเอิญเรียนอินเตอร์มาเนาะ เพราะฉะนั้นเนี่ยต่อให้ย้ายมาสวีเดนเนี่ยเอิญก็ไม่ได้มีโอกาสใช้ภาษา Swedish หรือว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเรียนทุกคนนึกออกไหมเอิญก็เลยพูด Swedish ไม่ได้นะคะ แล้วก็ตอนนี้เรื่องของสัญชาติเนี่ยเอิญก็ยังไม่ขอนะคะ เพราะจริงๆแล้วเนี่ยการจะขอสัญชาติสวีเดนได้เนี่ย คือถ้าไม่ได้แต่งงานมาหรือไม่ได้อะไรมาเนี่ยอย่างเอิญเนี่ยย้ายมาใช่ไหมคะ คือเอิญอะต้องรอเหมือนระยะเวลาต้องรอ ห้า ปีถึงจะสามารถขอได้ค่ะทุกคน คือ ห้า ปีเนี่ยไม่ใช่อยู่ตั้งแต่ปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง เราได้นะทุกคน คือเหมือนแบบสมมติว่าระหว่าง สองพันสิบเจ็ด ถึง สองพันยี่สิบสอง มัน ห้า ปีก็จริง แต่ระยะเวลาตรงนั้นอะคุณออกนอกประเทศสมมติเอิญเนี่ยบินกลับเมืองไทยตอนช่วงซัมเมอร์หรือว่าเอิญบินออกไปเรียนที่อังกฤษ สอง ปีอย่างเงี้ย คือมันต้องหักลบระยะเวลาที่เอิญออกนอกประเทศเขาไปด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคำนวณจริงๆแล้วเอิญยังอยู่ไม่ถึง ห้า ปีค่ะทุกคน เพราะฉะนั้นเอิญเนี่ยยังขอ citizenship หรือสัญชาติของคนสวีเดนไม่ได้นะคะ ต้องรอต้องรอก่อน แต่ว่าอย่างของคุณแม่เอิญอย่างเงี้ยคือขอได้แล้ว เพราะว่าคุณแม่เอิญไม่ได้ออกนอกประเทศแบบบ่อยเท่าเอิญอะไรเงี้ยเอิญบินไปเรียนเนาะเอิญก็หายไปเก้าเดือนปีนึงอะไรเงี้ยค่ะ ก็ก็จะ condition ต่างกันอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นตอนนี้คุณแม่เอิญขอได้แล้ว แต่ว่าเอิญก็ยังขอไม่ได้นะคะ อืม เอิญนึงอายุเท่าไหร่อ่ะ สงสัยมานานแล้วค่ะ ก็เอ่อย้อนกลับไปดู fifty fact about me ได้นะทุกคน แต่เอิญก็จะบอกอีกทีนั่นแหละ ก็เออเอิญนึงเกิดปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า นะคะ คศเนาะ ก็เอ่อปัจจุบันก็จะต้องอายุ ยี่สิบสาม แต่ว่าเนื่องจากยังไม่ถึงวันเกิด ตอนนี้ก็ยัง ยี่สิบสอง อยู่ค่ะ คำถามต่อมานะคะ คือถามเหมือนว่า plan ในอนาคตของน้องเอินเอิงอยากทำงานใช้ชีวิตที่ประเทศไหน ก็จริงๆแล้วอ่ะเอิญ plan ว่าเอิญอยากทำงานที่สวีเดนค่ะทุกคนแต่อย่างที่บอกก็จะมี condition เรื่องของภาษาเนอะที่เอิญอาจจะต้องถึงเวลาไปลงเรียน Swedish แบบจริงจังแล้วนะคะทุกคนหลังจากที่อยู่มา สี่ห้า ปีปฏิเสธมันมาตลอดก็ถึงเวลาที่จะต้องเรียนมันจริงจังแล้วนะคะเพราะว่ามันต้องใช้ในการทำงานเนาะถ้าเอิญอยากใช้ชีวิตอยู่ที่นี่อะไรเงี้ยเอิญรู้สึก bond กับสวีเดนมากๆแบบบอกไม่ถูกเหมือนกันเหมือนแบบรู้สึกว่ามันเป็นที่ของเราอะไรเงี้ยทุกคนก็บอกว่าเหมือนแบบเวลาเราไปเจออะไรสักอย่างที่เรารู้สึกว่าเอ้ยมันใช่อะไรเงี้ยมันก็อยากอยู่อะไรเงี้ยคือเอิญอะไปอยู่อังกฤษมาเอิญไปอยู่เอิญโตที่เมืองไทยมาเอิญอยู่อังกฤษมาเอิญมาอยู่สวีเดนอะไรเงี้ยเอิญรู้สึกว่าแบบเอิญคลิกกับที่สวีเดนที่สุดจากสามที่ตรงนี้เอิญก็เลยคิดว่าหลังจากเรียนจบจากอังกฤษนะคะก็มีแผนจะย้ายมาอยู่สวีเดนนั่นแหละทุกคนก็คืออยู่ยาวๆไปแล้วก็อาจจะขอสัญชาติอะไรเงี้ยค่ะตามคำถามแรกที่มีการถามมาเนาะเรื่องสัญชาติอืมพี่เอิญเรียนมหาลัยกี่ปีคะก็คือคำถามนี้นะคะเอิญบอกเลยว่าเอิญเรียนมหาลัยสามปีนะคะทุกคนแล้วก็เอิญจบปีสองแล้วก็คือเหลือปีสุดท้ายนะคะก็เดี๋ยวกันยานี้เอิญต้องบินกลับไปอังกฤษแล้วก็ไป finish my last year of uni นะคะทุกคน ค่ะคำถามต่อมานะคะเวลาเริ่มอะไรใหม่ๆกังวลบ้างไหมคะแล้วเอิญเอิงดีลกับมันยังไงก็ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าเวลาเริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ยเอิญกังวลนะคะกังวลมากๆแต่ก็เพราะว่ากังวลเนี่ยแหละเอิญก็เลยมีการเตรียมการวางแผนล่วงหน้าไว้นะคะซึ่งบางทีเนี่ยบางอย่างเนี่ยเอิญเตรียมล่วงหน้าเป็นเดือนๆเลยนะทุกคนก็คือแบบเตรียมตัวล่วงหน้านะคะมันก็ทำให้เราเอิญมองว่ามันเป็นการช่วยลดให้เราแบบกังวลน้อยลงทุกคนแล้วก็แบบวางแผนล่วงหน้าอย่างเงี้ยมันทำให้เรารู้สึกแบบตื่นตระหนกน้อยลงเนาะแล้วอีกอย่างนึงที่เอิญแบบรู้สึกแบบ grateful มากๆคือการที่เอิญอะคุยกับป๊าป๊ามามาตลอดเวลาที่เอิญกังวลว่าแบบเออเนี่ยรู้สึกไม่ดีอย่างงู้นอย่างงี้อย่างนั้นต้องการแบบความช่วยเหลือป๊าป๊ามาก็จะคอยมีเหมือนแบบ advice คอยบอกเอิญว่าต้องทำยังไงอะไรยังไงนะคะหรือว่าคอยไกด์ให้อะไรที่เราเสนอไปแล้วมันอาจจะยังฟังดูไม่เข้าท่าเท่าไหร่ป๊าป๊ามาก็จะคอยไกด์คอยช่วยบอกนะคะก็ทำให้เอิญรู้สึกแบบกังวลน้อยลงอะไรเงี้ยแล้วเวลาที่เอิญรู้สึกกังวลแบบในสภาพจิตใจในช่วงที่เราแบบกังวลมากๆเนี่ยป๊าป๊ามามาก็คอยจะคอยแบบช่วยพูดให้เรารู้สึกแบบไม่ตระหนกจนเกินไปอืม คำถามต่อมานะคะคือ the most embarrassing thing you have ever done ก็คือสิ่งที่น่าอับอายที่สุดที่คุณเคยทำมานะคะก็คือสำหรับเอิญอะคือตอนที่เอิญยังเรียนอยู่ที่เมืองไทยใช่ปะตอนนั้นเอิญเรียนโรงเรียนหญิงล้วนก็เหมือนแบบตอนที่เราปิดเทอมอะเราจะรู้กันว่าเด็กไทยเวลาปิดเทอมแบบ summer break รอบใหญ่สุดอะมันจะปิดตั้งแต่แบบประมาณเกือบเกือบสามเดือนเลยอย่างโรงเรียนเอิญเนี้ยคือเกือบสามเดือนทุกคนเพราะฉะนั้นเนี่ยตอนช่วงตลอดระยะเวลาแบบสามเดือนที่ที่เราอยู่บ้านตอนนั้นเอิญอยู่ประมาณแบบปสองหรือปสี่นะเอิญจำไม่ได้แต่คือเหมือนแบบพอเอิญกลับไปโรงเรียนอะเอิญเรียกเผลอไปเรียกคุณครูว่ามาม่าทุกคนเพราะว่าตอนตลอดระยะเวลาที่เราอยู่บ้านสามเดือนกว่าสองเดือนอะไรเงี้ยเราเรียกแต่มาม่าไงคือเราอยู่กับคุณแม่ตลอดเวลาแล้วก็แบบมาม่านู้นมาม่านี้มาม่านั้นอะไรเงี้ยแล้วแบบพอไปโรงเรียนอ่ะจะไปเรียกครูแล้วเผลอหลุดเรียกมาม่าออกมาคือเราไม่รู้ครูได้ยินหรือเปล่านะแต่ตอนเด็กๆตอนนั้นอ่ะคืออายมากคืออายแบบอายมากๆเพราะว่าเราแบบไปเรียกคุณครูว่ามาม่าอะไรเงี้ยเออก็เลยรู้สึกแบบจะเอาจริงพูดแล้วตอนโตก็ยังรู้สึกอายอยู่นิดๆเหมือนกันนะว่าแบบเออไปเรียกครูว่ามาม่าได้ไงอะไรเงี้ยอืมแต่ตอนนั้นคือเด็กมากๆเลยค่ะก็จริงๆก็ยังอายอยู่ <laughs> อืม ทำไมตอนที่ไปเรียนสวีเดนถึงเลือกต่อมหาลัยที่ ยู เค หรอคะ แล้วตอนนี้เรียนด้านไหนอยู่คะ ก็จริงๆต้องบอกก่อนนะคะว่าในปีที่เอิญกำลังแบบจบม หก เนี้ย เอิญ search หามหาลัยเนาะ มันก็ค่อนข้างเป็นแบบ tough decisions ว่าแบบ it's a really hard one because เหมือนจะต้องพูดว่าไงเดียคือเอิญอะอยากใจจริงๆอะเอิญไม่อยากบินไปเรียนที่ไหนเลย จริงๆทุกคนคือเอิญอยากอยู่สวีเดนมาก เอิญชอบสวีเดนแบบเอิญไม่อยากไปไหนเลยใช่ปะแต่ว่าคือด้วยความที่วิชาที่เอิญอยากเรียนนะคะ ซึ่งก็คือ accounting and financial management หนึ่งมันไม่มีสอนที่สวีเดน หรือ สอง ต่อให้มีสอน มันก็ไม่มีสอนเป็นภาษาอังกฤษ คือมันเป็น Swedish ซึ่ง เอิญไม่ได้ภาษา Swedish อย่างที่เอิญบอกไปในคำถามก่อนหน้านี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็เป็นอุปสรรคหลายอย่างมากที่ทำให้เอิญนะไม่สามารถเรียนที่สวีเดนได้ เอิญก็เลยไป apply มหาลัยที่อังกฤษแทนนะคะ ก็เลยเป็นสาเหตุที่ว่าทำไมเอิญไปเรียน ยู เค นะคะ แต่ว่าเราก็ไม่ได้เรียนที่สวีเดนเนาะ อืม แล้วก็คณะที่เรียนอยู่ตอนนี้คือ Accounting and Financial Management นะคะ อืม ก็คือเป็นวิชาบัญชีและการจัดการทางการเงินค่ะ อืม อยากให้พี่เอินช่วยแชร์วิธีจัดเวลาอ่านหนังสือหน่อยค่ะ อ่านก่อนสอบกี่เดือน แล้วแต่ละวัน manage เวลายังไงบ้างเหรอคะ ก็ต้องบอกก่อนว่าช่วงเวลาที่เราเรียนปกติ เราไม่มีการ manage เวลาใดๆทั้งสิ้นเลย คือเข้าคลาส จบคลาสเสร็จเราก็มานั่งเล่นนอนเล่นอะไรอย่างนี้ แล้วก็ไม่ได้ไปทำอะไรต่อ แต่ช่วงช่วงสอบช่วงสอบ ช่วงสอบเราจะเหมือน กระตุ้นตัวเองขึ้นมานิดนึง โดยการที่ว่าเราจะแบ่งเวลาอ่านนี้ คือเราจะดูเนื้อหาก่อนว่ามันเยอะแค่ไหนนะคะ เริ่มจากการทำสรุปก่อนทำสรุปล่วงหน้าก่อนสอบประมาณ สอง เดือนค่ะทุกคน เอิญทำสรุปทุกอย่างให้มันอยู่ใน document เดียว เอิญพยายามจะทำให้ข้อมูลทุกอย่างที่เอิญต้องจำต้องท่องต้องเรียนเนี่ย ให้มันอยู่ในเอกสารชุดเดียวทุกคนหรือ สอง ชุดก็ได้ แต่คือให้มันอยู่ในแบบเรียงกันให้น้อยที่สุดอะไรเงี้ย แล้วก็พอทำเสร็จใช่ปะเอิญจะเริ่มท่อง สมมุติอย่างวิชาหนึ่งอย่างเงี้ย เอิญมี สิบ chapter ทุกคน วิธีการอ่านเอิญก็คือวันที่หนึ่งถึงสามเอิญจะอ่าน chapter หนึ่ง ถ้าเนื้อหามันเยอะเราต้องท่องเยอะ หรือถ้ามันไม่เยอะเนี่ยก็วันละ chapter ไปเลย แล้วสมมุติว่าพอวันวันที่หนึ่งอ่าน chapter หนึ่ง วันที่สองอ่าน chapter สอง แต่วันที่สองพอเราเริ่มจำ chapter สองเอิญกลับไปท่องของ chapter หนึ่งด้วย แปลว่าวันที่สองเอิญต้องอ่านบทที่หนึ่งและบทที่สอง พอวันที่สามเอิญเริ่มท่องบทที่สามแต่เอิญต้องกลับอ่านบทที่หนึ่ง สอง และสามด้วย แล้วพอวันที่สี่เอิญเริ่มอ่านบทที่สี่เอิญก็ต้องท่องหนึ่ง สอง สาม และสี่ด้วย คือเอิญทำอย่างเงี้ยไปจนครบเดือน แล้วก็สมมติเอิญเรียนทั้งหมดสามวิชาใช่ปะคะ เอิญก็ทำอย่างเงี้ยสามวิชา ก็คือแปลว่าหนึ่งเดือนอะเราจะได้ท่องหมด ก็คือแต่ว่าหลายคนอาจจะแบบอ้าวอย่างนี้เรา chapter ท้ายๆมันก็ได้ท่องน้อยกว่า chapter ต้นๆใช่ไหมเหมือนแบบเอาเป็นว่าเราพยายามสลับแล้วก็พยายามจะเกลี่ยให้แต่ละ chapter มีการท่องซ้ำอะให้เหมือนแบบ ในปริมาณที่เท่าๆกัน หรือถ้าเรารู้สึกว่าเราอ่ะคุ้นเคยกับ chapter ไหนอ่ะเราอาจจะไม่ท่อง chapter นั้นก็ได้แล้วก็ไปท่อง chapter ที่เรายังไม่คล่องนะคะ อันนี้คือวิธีการอ่านหนังสือของเอินเอิงแต่ว่าอันเนี้ยในกรณีที่มันเป็นวิชาท่องจำเนาะ ค่ะคำถามนี้มีคนถามเอิญเข้ามาประมาณ สองสาม คนนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับมีเทคนิคให้มั่นใจในตัวเองไหมคะ แล้วก็เหมือนอารมณ์ประมาณว่ามีวิธีเพิ่มความมั่นใจให้ตัวเองยังไงเหรอคะ ช่วงนี้รู้สึกว่า self-esteem ต่ำมากเลยค่ะ ต้องให้กำลังใจตัวเองอะอาจจะต้องเหมือนแบบเรียนรู้จากการที่จะเคารพตัวเองก่อน เช่นเหมือนแบบบอกว่าเราสามารถทำได้นะ แล้วแบบคือถ้าเราคิดตามง่ายๆว่าถ้าสมมติเราคิดว่าเราทำไม่ได้อะเราไม่สามารถเราทำอันนี้ไม่ได้ เราไม่สามารถทำอันนี้ได้ เราไม่มีทางทำดันได้หรอก เราจะไปแสดงออกได้ไงว่าเรามีความมั่นใจให้คนอื่นเห็นว่าเราแบบเรามั่นใจทุกคนนึกออกปะในเมื่อตัวเราเองอะยังไม่เชื่อมั่นโอ๊ยโทษค่ะคือเหมือนตัวเราเองอะยังไม่เชื่อมั่นในตัวเองเลย เราจะไปทำให้คนอื่นเห็นได้ไงว่า เรามีความมั่นใจนึกออกไหมคืออันนี้คือที่เอิญสามารถอธิบายได้คร่าวๆเนาะก็เลยรู้สึกว่าอยากให้แบบถ้าสมมติอยากเพิ่มความมั่นใจอะพยายามบอกตัวเองทุกวันว่าฉันทำได้อะไรเงี้ยฉันทำได้ฉันทำได้คอยบอกตัวเองอะไรเงี้ยนะคะอืมมันก็จะเอิญคิดว่ามันเป็นวิธีเล็กๆ แต่ไม่ได้ยากจนเกินไปที่จะเพิ่มความมั่นใจให้กับตัวเองเนาะอืมทุกคนพอใกล้จะเรียนจบปตรีเนี่ยมันก็ต้องมีคำถามนี้ตามที่ทุกคนคาดหวังก็คือมี plan จะเรียนต่อโทไหมคะ ก็อย่างที่บอกนะคะเอิญเป็นเด็กไม่ชอบเรียนนะทุกคนก็คือต้องบอกก่อนเลยว่า initial plan ของเอิญคือเรียนจบมาปตรีแล้วแบบมาทำงานก่อน แล้วก็คือเหมือนแบบทำงานเก็บประสบการณ์ไปก่อน แล้วก็พอเราแบบทำงานไปเรื่อยๆอยู่ใน working environment ไปเรื่อยๆ เราจะรู้เองว่าทักษะไหนหรือ skill ไหนที่เรายังขาดตกบกพร่อง แล้วเราเข้าไปเรียนเพิ่มในปโทอะไรเงี้ยทุกคนนึกออกปะอันนี้คือเหมือนแบบ initial plan ของเอิญตั้งแต่เริ่มเข้าแบบเรียนแบบมหาลัยเลยอะไรเงี้ยแล้วปรากฏว่าเหมือน reality hit อะค่ะทุกคนปึ้งสัจธรรมของความเป็นจริงมันกระแทกชนเข้าชีวิตเอิญก็คือเหมือนแบบอย่าง ล่าสุดที่เอิญเจอก็คือเอิญลองหางานที่นี่ที่สวีเดนดูนะคะ ปรากฏว่ามันยากมากๆเลยทุกคนที่เอิญอาจจะสมัครงานเข้าไปโดยที่แบบเหมือนเออเอิญมีวุฒิปตรี เอิญจบจากอังกฤษมา แต่เอิญพูดภาษา Swedish ไม่ได้ สุดท้ายคือทุกปัญหามันจบเพราะว่าปัญหาเพราะว่าปัญหาเรื่องของภาษาเนี่ยแหละทุกคน แล้วเอิญก็เลยรู้สึกว่าเอิญอะต้องเรียนต่อปโท เพราะว่าหนึ่งถ้าเอิญเรียนมหาลัยใช่ไหมคะปโทที่นี่เนี่ยก็คือเอิญอะ จะได้ลงคอร์สภาษาของมหาลัยด้วยสองก็คือเอิญไม่เสียเวลาชีวิตแบบทิ้งไปทุกคนคือเหมือนออกไหมคือเอิญสามารถไปเรียนภาษาอย่างเดียวได้ โดยที่ไม่ต้องเรียนปโท แต่เอิญมองว่าถ้าจะเสียเวลาเพื่อที่จะเรียนภาษาเป็นปีๆอ่ะสู้เอิญเรียนควบไปเลยดีกว่า ก็คือเรียนปโทไปด้วยแล้วเอาดีกรีไปด้วยแล้วก็เอาภาษาไปด้วยเลย มันก็จะได้แบบ complete ในระยะเวลาที่มันไม่นานมากจนเกินไปแล้วระหว่างนี้อาจจะลองหา internship ดูหรือว่าอะไรอย่างงี้ทำดูนะคะ เพราะว่าไม่งั้นอะเอิญกลัวเสียเวลาไงทุกคนคือจริงๆตอนแรกอย่างที่บอกไม่ได้มีแผนว่าจะต่อโทเลย แต่ว่าคือเนื่องจากสถานการณ์อะไรเงี้ยแบบความเป็นจริงอะไรเงี้ยมันก็ต้องอยู่บนโลกของความเป็นจริงว่าเออมันเราไม่ได้นะอะไรเงี้ยมันก็เลยต้องอาจจะต้องต่อโทหลังจากที่จบตรีที่อังกฤษค่ะ ก็มาต่อโทที่สวีเดนอืมก็ช่วงนี้เอินเอิงเป็นยังไงบ้างมี plan อะไรเป็นพิเศษไหมคะก็ ช่วงนี้ไม่มี plan อะไรเป็นพิเศษค่ะ แต่ก็หลายๆคนน่าจะรู้อยู่แล้วเนาะเอิญมี plan จะบินกลับไทยตอนช่วงเดือนเดือนสิงหานะคะ ก็ plan เดือนสิงหามีไม่เยอะเอิญก็อาจจะแบบไปเที่ยวอะไรเงี้ย ก็มีจองที่พักไว้แล้ว แต่ว่าขออุบอิบไว้ก่อนว่าจะไปเที่ยวที่ไหนนะคะ ก็เดี๋ยวรอดูตาม vlog เนาะ แล้วก็เอ่อกลับไปเยี่ยมอากงอาม่าค่ะ แล้วก็กลับไปตรวจสุขภาพอะไรเงี้ยทุกคน เพราะเอิญก็ไม่ได้กลับไทยนาน ปกติเอิญจะแบบกลับไปตรวจฟันหาหมอฟันไปตรวจแบบสุขภาพอะไรอย่างงี้ปกตินะคะทุกครั้งที่กลับไทยเนาะ ก็เดี๋ยวมี plan ว่าจะไปทำเรื่องเหล่านี้ ส่วนใหญ่จะเน้นไปที่สุขภาพมากกว่าแบบเอิญไม่ค่อยเที่ยวอะไรเงี้ย เอิญก็จะแบบกลับไปก็จะไปกินอาหารอร่อยๆนะคะ แล้วก็แบบมีเที่ยวนิดหน่อย แล้วก็ไปตรวจสุขภาพเน้น สาม อย่างนี้เป็นหลักค่ะทุกคน ก็แผนระยะสั้นก็จะเป็นประมาณนี้ อืม ค่ะคำถามต่อมานะก็คือถามเอิญว่าพี่เอินจัดตารางตัวเองยังไง ให้ไม่ลืมว่าต้องทำอะไรบ้างเหรอคะหนูเห็นพี่ทำหลายอย่างเลยแบ่งเวลาเก่งมาก ก็ตัวช่วยของเอิญในการจัดเวลานะคะ ทุกคนก็คือ planner นั่นเองทุกคน คือเห็นเล่มจิ๋วๆแบบนั้นมันมีประสิทธิภาพมากถ้าเราใช้มันอย่างถูกวิธีนะทุกคนก็คือสำหรับเอิญเนี้ยเอิญจะจดไว้เลยว่าวันที่เท่านี้เอิญต้องทำอะไรบ้างกี่โมงสถานที่คืออะไรนะคะ แล้วก็อย่างเช่นสมมติว่าถ้าเป็นสถานที่ที่เราไม่คุ้นเคยเนี่ยเอิญก็จะต้องหาล่วงหน้าก่อนว่ามันอยู่ที่ไหน เดินทางยังไง ต้องไปยังไงต้องติดต่อใครก่อนไหมหรือว่าต้องแบบอะไรเงี้ยเอิญจะหาข้อมูลล่วงหน้าไว้ก่อนซึ่งมันก็จะลดระยะเวลาในการทำงานของเราให้มันสั้นลงนะทุกคน แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะเผื่อเวลาทิ้งไว้อะไรเงี้ยเอิญจะคอยเช็คตารางทุกวันว่าเออวันนี้เอิญต้องทำอะไร หรือว่าแบบเอิญก็จะก่อนนอนเงี้ยเอิญก็จะพยายามคิดว่าเออพรุ่งนี้ตื่นมาต้องทำอะไรอย่างเมื่อคืนก่อนจะนอนเนี่ยเอิญก็รู้ว่าเออวันนี้เอิญต้องมานั่งถ่ายคลิป Q&A นะแล้วก่อนที่จะถ่ายคลิป Q&A คืออะไรเอิญต้องถามคำถามทุกคนใน Instagram Story ก่อน ซึ่งเอิญก็ต้องคิดอีกว่าแล้วถ้าเอิญจะถามคำถามใน Instagram Instagram Story เนี่ยเอิญต้องถามล่วงหน้ากี่วัน เพื่อที่จะได้มีเวลาให้ทุกๆคนเข้ามาถามคำถามเอิญอะไรเงี้ยคือเอิญจะมีวางแผนแบบลักษณะงานประมาณนี้ไว้อะไรเงี้ยค่ะคือถ้าถ้าวางแผนแบบนี้ไว้เนี่ยมันก็จะทำให้ทุกๆอย่างมัน flow เนาะคือไม่ติดขัดอะไรเงี้ยค่ะก็ใช้ planner มันก็จะช่วยเราได้อย่างเอิญก็มีเขียนไว้เหมือนกันอืมอยากทราบว่าที่สวีเดนมีข้อเสียด้านไหนบ้างไหมคะ มีทุกประเทศมีข้อเสียหมดนะคะ ไทยก็มีสวีเดนก็มีอังกฤษก็มีเนาะ แต่ว่าเอิญจะพูดของสวีเดนเพราะว่าข้อที่ถามสวีเดนมาก็เออเอาเป็นว่าไม่ใช่จากมุมมองของเอิญละกันเนาะ เพราะว่าจริงๆเอิญก็ตั้งแต่มาอยู่เอิญก็ยังไม่ได้รู้สึกว่ามันมีข้อเสียอะไรที่มันเอามาพูดเป็นประเด็นได้ แต่ว่าถ้ามุมมองจากที่เอิญได้ยินคนที่นี่พูดมานะ ก็คือหนึ่งหนึ่งก็คือสวีเดนอะเป็นประเทศที่เหมือนเอ่อพูดว่าไงดีนะ คือเขาช่วยเหลือ refugee ใช่ไหมคะ ผู้อพยพแบบสงครามอะไรเงี้ยเข้ามาในประเทศเยอะ แล้วรัฐบาลก็มีการให้เงินสนับสนุนแบบ refugee กลุ่มนี้ ให้ขนาดที่ว่าให้บ้าน ให้เงินเดือน แบบว่าบางคนได้สัญชาติเลยก็มีเหมือนที่หลายคนถามเอิญว่าเอิญได้สัญชาติหรือยังแล้วเอิญบอกว่าเอิญยังไม่ได้ แต่ว่า refugee ก็คือผู้คนเหล่านี้อะค่ะเขาแบบพอย้ายมาบางคนได้สัญชาติเลย ได้เงินเดือนได้บ้านพัก แล้วก็ถ้าเกิดมีลูกเนี่ยลูกก็ได้เงินช่วยเหลืออีกนะคะก็คือเราเหมือนอารมณ์ประมาณว่าคนสวีเดนก็เกิดความไม่พอใจว่าเฮ้ยภาษีที่เราจ่ายจ่ายกันไป ส มสิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยหลายคนก็ยังเข้าใจผิดอยู่ว่าสวีเดนจ่ายภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ไม่ใช่นะคะ ไม่ใช่ทุกคนที่จ่ายภาษี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์คืออาชีพที่แบบรายได้เยอะๆก็จะจ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์อาชีพที่ไม่ได้รายได้เยอะก็จ่าย สามสิบเปอร์เซ็นต์ต่างกันไปนะคะ แต่ทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยคือคนสวีเดนนะรู้สึกว่าภาษีที่เราจ่ายไปให้กับรัฐบาลน่ะรัฐบาลเอาไปช่วยเหลือคนกลุ่มนี้ที่ แล้วพอคนกลุ่มนี้ได้รับเงินจากรัฐบาลเนี่ยมันก็จะมีคนที่ค่อนข้างเกเรก็คือหนึ่งไม่ยอมไปยอมไม่ยอมไปเรียนภาษา Swedish ไม่ยอมหางานก็คืออยู่ในประเทศไปวันๆอะไรเงี้ยทุกคนนึกออกป่ะแล้วก็แบบนอกจากนั้นเนี่ยคนบางกลุ่มเอินเอินเน้นว่าบางกลุ่มนะคะเอินไม่ได้บอกว่าทุกคนก็ไปก่ออาชญากรรมทำให้เหมือนแบบว่า rate แบบการเกิดอาชญากรรมในสวีเดนอ่ะมันสูงขึ้นเพราะว่ากลุ่มคนเหล่านี้ย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศ คือสวีเดนอ่ะเป็นประเทศที่ใจดี คือรับหมด คือใครแบบมีปัญหาอะไรสวีเดนก็จะเปิดรับหมด ซึ่งตอนเนี้ยคนสวีเดนเองก็ยังแซวๆว่าเหมือนแบบเนี่ยมันจะกลายเป็นประเทศของประเทศของคนกลุ่มนี้ไปแล้ว คือคนสวีเดนเองอ่ะเหมือนแบบกลายจะกลายเป็นเหมือนแบบชนกลุ่มน้อยในประเทศตัวเองไปแล้ว เพราะเราเปิดรับแต่เหมือนเอ่อเพราะประเทศประเทศเนี้ยเปิดรับแต่คนอพยพเข้ามาอะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็มันก็จะยังแต่ข้อเสียอย่างหนึ่งที่เรารู้ก็คือเหมือนมันจะยังมีกลุ่มคนบางคนนะคะที่คนสวีเดนส่วนมากแยกไม่ออกระหว่าง immigrant กับ refugee ซึ่ง หลายคนต้องเข้าใจก่อนว่า refugee กับ immigrant มันต่างกัน อย่างเอิญเงี้ยเป็นชาวต่างชาติที่ย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศเขาในประเทศสวีเดน เอิญถือว่าเป็น immigrant ก็คือเอิญอะทำงานจ่ายภาษีให้รัฐบาล ไม่ได้รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล แต่ว่ากลุ่มของ refugee เนี่ยคือเขาย้ายเข้ามาเพราะเขาลี้ภัยสงครามหรือไม่ว่าจะอะไรก็ตามได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาล คนกลุ่มนี้จะได้เงินได้แบบได้สวัสดิการต่างๆ ได้อะไรเงี้ยค่ะ เหมือนที่เอิญกล่าวมาข้างต้นหรือพูดไปตอนต้นเนาะ เพราะฉะนั้นก็คือกลายเป็นว่าคนสวีเดนอ่ะเขาก็เหมารวมหมดว่าเนี่ยคนต่างชาติที่ย้ายเข้ามาอยู่ในประเทศเขาอ่ะคือคนที่ได้รับการช่วยเหลือจากรัฐบาล มันเหมือนมีความรู้สึกไม่พอใจกับชาวต่างชาติเล็ก ๆ อยู่ ซึ่งเอิญน่ะไม่เคยเจอกับตัว แต่ว่าชาวต่างชาติบางคนที่เขาย้ายจากต่างประเทศมาแล้วมาอยู่ในสวีเดนเนี่ยบางคนก็คือเคย experience ว่าเออชาวสวีเดนเขามองเขาไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยค่ะเพราะคิดว่าเหมือนแบบเขามาใช้เงินที่แบบคนสวีเดนจ่ายภาษีให้รัฐบาลอะไรเงี้ยค่ะอืมมันก็จะประมาณนี้เนาะอืมค่ะคำถามต่อมานะคะคือ your favorite online and offline store for clothes ค่ะ ก็ต้องบอกก่อนว่า ร้านที่เป็นทางออฟไลน์และออนไลน์ store สำหรับเสื้อผ้าเอิญนะคะก็คือเอิญไม่มี specific เลยทุกคนคือเอิญเป็นคนที่เหมือนแบบ ถ้าแต่ส่วนใหญ่อะบอกก่อนเลยว่าจะซื้อออนไลน์ เพราะว่าเอิญอะชอบสั่งเสื้อผ้าจากที่ไทย เอิญไม่ค่อยซื้อเสื้อที่สวีเดนนะ เพราะแบบหนึ่งคือไซส์มันไม่มีทุกคนคือเอิญเป็นคนตัวเล็กไงแล้วต่อให้ไซส์ XS ที่เล็กที่สุดของที่นี่อะเข้าไปในแบรนด์บางทีเอิญก็ยังใส่ไม่ได้เลยทุกคนเหมือนแบบ XS ของ Zara ของ like เอช แอนด์ เอ็ม หรือว่า เอช แอนด์ เอ็ม นะคะก็เอิญก็แบบบางทีก็ยังใส่ไม่ได้แล้วสุดท้ายไปจบแล้วเสื้อผ้า section เด็กซึ่งมันก็ไม่ใช่สไตล์เรานึกออกปะแบบเสื้อผ้าเด็กมันก็จะเน้นสีสันฉูดฉาดความลายการ์ตูนการ์ตูนซึ่งมันก็ไม่ใช่เอิญอีกนึกออกไหมสุดท้ายเนี่ยเสื้อผ้าส่วนใหญ่ของเอิญเนี่ยก็คือจะซื้อมาจากเมืองไทยนะคะ แล้วก็ scroll like เหมือนออนไลน์เอาดูตาม ไอ จี อะไรเงี้ยแต่ว่าส่วนใหญ่เอิญจะไม่มีร้านที่แบบซื้อประจำเพราะว่า คือเหมือนเอินเป็นประเภทที่แบบดูแล้วแบบเออตัวนี้สวย ก็คือแบบเออสนใจก็กดสั่งซื้อ โดยที่ไม่ได้สนใจว่ามันมาจากร้านอะไรเลย แล้วแบบเลื่อนไปอีกทีนึงอาจจะไปเจออีกร้านหนึ่งแล้วแบบเอ้ยตัวนี้สวยก็คือซื้ออะไรเงี้ย คือส่วนใหญ่ก็คือจะไม่จะไม่ได้ specific ว่าโหยฉันต้องเข้าไปที่ร้านนี้เพื่อที่จะแบบไปซื้อเสื้อผ้าจากร้านนี้เลยอะไรเงี้ยก็คือจะไม่มีนะคะ คือแบบ random เลยแบบเอาตามที่ตัวเองชอบ ก็จะไม่มี specific เนาะอืม แต่ว่าถ้าใครสนใจเสื้อผ้าที่เอินใส่หรือว่าอะไรเงี้ยพวกอะไรเงี้ยทุกคนก็คือเอินสามารถทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description ได้หรือว่าเอินจะทิ้งพวกแบบลิงก์ไว้ให้ใน comment section นะคะ ค่ะก็จบไปแล้วนะคะสำหรับวิดีโอ Q&A ยังมีใครมีคำถามอะไรสงสัยไหมคะ สามารถพิมพ์ทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ ทุกคนเดี๋ยววันนึงจะไปไล่ตอบเนาะก็แต่ว่าเนี่ยวันนี้เป็น Q&A แบบมินิ Q&A ซึ่งเอินก็ไม่แน่ใจว่ามินิไหมนะคะ ก็หวังว่าทุกคนจะชื่นชอบกันนะคะทุกคนแล้วก็ถ้ามีใครมีไอเดียอยากให้เอินทำวิดีโอแนวอื่นๆ หรือสไตล์อื่นๆ หรืออะไรอย่างนี้ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ เดี๋ยวเอินจะไปตามอ่านแล้วก็ไปตาม response ที่เราคอมเมนต์นะคะ ขอบยังไงก็ตามวันนี้ขอบคุณมากนะคะ แล้วเจอกันอาทิตย์หน้าเนาะบ๊ายบาย ข้างนอกไม่มีแดดเลยค่ะวันนี้ แต่ว่าเอออากาศค่อนข้างร้อนนะคะ ทุกคนจริงตอนถ่าย Q&A เนี่ยเอินปิดพัดลม แต่ว่าตอนที่เอินตัดกล้องเนี่ยเอินเปิดพัดลมอยู่ทุกคน คืออากาศมันร้อนแบบร้อนจนใจเจ็บน้ำก็คือหมดไปแล้วแก้วหนึ่ง ร้อนมากทุกคนคืออากาศวันนี้ร้อนมากแต่คือเอินอะปิดพัดลมเพราะเอินกลัวเสียงพัดลมมันเข้ากล้อง เดี๋ยวเราไปดูว่าวันนี้เราจะทำอะไรต่อนะคะพรุ่งนี้เอินมีทำงานก็เดี๋ยว ตามไปดูกัน